สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอน สบายดียามเที่ยงพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ก่อนอื่นขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์
นิดน้อยมักนิดน้อย
เพราะว่า งานหลายพี่น้อง
น้อยหลายอยู่ใช้ก็แม่นไปหา
วันนี้ก็แล้วงานแล้วก็
แพงนิดน้อย
ได้ตอบอันนี้พี่น้อง
แล้วบ่ได้ตักเลยน้อยหนึง
แกงหน่อไม้พี่น้องมานี่
ใส่หลายแล้วมันปุกมันว่ะ
มันเค็มเนาะ
มึงกระเจมึงก่อน
อิหยังอะนะ
มักพริกพี่น้องพริกดิบ
เออเถอะแกงเผ็ดเลยเด้อ แกงหน่อไม้พี่น้อง
มาให้ใหญ่ๆเลย
ย่าพูดบอกกินมั้ยย่า
เพิ่นต้มแล้วแหละหน่อไม้เพิ่นก็ได้เด้น้ำยานางลงแล้วนี่นะ
ย่าเอาลง
เอาหญ้าเอาลงแหละเพิ่นยี่เอาพี่น้องน้ำยานางยองเอาน้ำยานางบ่ได้ตำใส่ตอนนี้เพิ่นสิได้ตำแต่ข้าวเบื่อกับหมักพริกใส่กันหยังเนี่ย
แกงเขียดปลาวานน่ะมาหาปลาดอนน่ะมาหา
ให้ยาดอนเอิ้นยาว่านมากินหน่อยเด้อ
ยาดอนนี่กินบ่ได้ยาพูดก็ว่าบ่กิน
แกงหน่อไม้นะ
ข้าวเบื่อพอแล้วอย่าใส่ละข้าวเบื่อนะ
ยาวานกินนากูบ่มาเลยยังบ่ได้ให้มาก็เอาลงให้ใกล้แล้วมัน ติ๊กน้อยเราบ่มาเลยเอากินข้าวไก่กินท้องละ
ปาดรอว่ะนะคือยังผู้น้องอยู่
พริกนี่แหละ
ฮะ
พริกเหรอ
โอ้ยพังซะก่อนพี่น้อง
ข้างพริกซุปซะก่อนแกง
เอาพี่น้อง ใส่กระดูกลงไปน้ำพี่น้อง
ให้มันนัวเนาะ
ให้นัวจักหน่อย เดือดแล้วบ่
กำลังผดออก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 อยู่
เอาเห็ดหูหนูลงพี่น้อง เห็ดหูหนูลงไป
แกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้
สงสัยสิเป็นแกงเห็ดเขาว่าอันนี้หูหนู20 บาทนะเออได้หลายอยู่เด้เนาะ
ให้เด็กน้อยนี่
ให้ไปเขาก็มาหาหน่อย จะหมักบวบลงพี่น้องบวบ เนี่ย มาในลวกปลาแดกบ่
ยัง
ย่างพี่น้องยังบ่ทันใส่ปลาแดกหอมซ้ำนะ
ใส่รสอะไรพี่น้อง
น้ำร้อนนะ เอาลวกรส เกลือนะเพิ่นเติมลงแล้วพี่น้อง มีแต่สิลวกปลาแดกบัดเนี่ย นัวอยู่บ่
ดำคักอีเนาะ
เอ้ย ปลาแดกนัวพี่น้องเอ้ย ป่นหญ้ามา ป้าเฮือนไก่นะ ก้อยแจ่วมะขาม เอ้ย มากินมะม่วงนี่เนาะ ปลาแดกนั่นนี่สิคักอยู่ก็ว่า
เสียงไผ เสียงอีจอย ว่ามา เสียงว่าเสียงผู้ชายว่ะ
ลงมาเสียงเจ้าจอย
มาม่วงกันเมื่อพี่น้อง คิดว่าเสียงไผ เสียงผู้ชายอยู่
แกงหน่อไม้แล้วจากสิเมือพุ้นแหล้วนางว่า ปลาแดกถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พดเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ที่แล้วเนาะ
ได้ที่ระเบิดพี่น้อง
ปาดพี่น้อง
เบรกบ่อยู่
แกงหน่อไม้ใส่แป้งนัวพี่น้อง
แกงแป้งนัวใส่หน่อไม้
โพดโพพุ้น เอา
น้อยเดียว เบิ่งในอันภาพนะ มันคือลาย ที่จริงนะน้อยเดียว บ่พอบ่วงซ้ำ มันพอดีจะว่ามันสิเอเล่ อันนี้นะ ผ้าอยู่ลงมาถึงกะเบิ่งนะ เจ้านะ
เอ้า เขาเจ้าถ่าเนาะ
ถ่ายังเข้างานจักโมงเดี๋ยวนี้
เขาเจ้าเฮ็ดเรื่อยๆ ได้กินข้าวแล้วเขาเจ้าก็เริ่มเลยเลย
โอ้ย เฮ็ดถ่า บ่อย่าลืมดอกนะพี่น้อง
ผักขาลงพี่น้อง ตะกลุ่มเลย
อ๋อ ตัวพี่น้องเลย สุดยอด
สุดยอดแม่นบ่
สิว่ารถคอมีหิวพี่น้อง
บ่อยากเว้าพี่น้อง แซ่บมุดจอ
มาเด้อคุณพี่เอ้ย อัน คุณพี่เจ้าแม่นะ คุณพี่เจ้าแม่มาเด้อ <laughs> เพิ่นฮู้อยู่ดอก ผู้อื่นนะเอาแนวอื่น เพิ่นนะเอาตอนผักขาชาวจอยนะ
เอาเกลือลงห้องพื้นนำพี่น้องจักหน่อย
เดี๋ยวมันจาง
ยันจางว่าซั่น
นี่ไงลูกอ่อน
แล้วอะไรพี่น้อง สาวจอยกับท่านเมื่อมันหากินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดหูหนู
หืม
โทรตาม
โทรตามเนี่ยบาท
เออ สมหาต้มเด้อ
เขาเฮ้ยเขา เขาเฮ้ย มีแต่ผู้ชายโทรนำโอ้ยจะแม่นมันแห้นคัก
พาไปจักหน่อย
ได้เตียงใหม่เลยพี่น้อง
เครียดตัวสุด
ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อและลาเด้อที่เพิ่นให้เงินมาซื้อเตียง
ขอบคุณหลายๆ
เท่าไรอันนี้นะเคียว
500 บาท
500 บาท
แน่
แต่ว่าบ่แมนพอน้องมิ้นเฮ็ดนำ
ก็เลย
ไม่เจ้าของไหน
ไม่เจ้าของอีก พอน้องมิ้นอันพอน้องมิ้นไปตัดนิ้วมันอีกนี่ ไม่ไผบ้าน
ไม่พอเลย
คันสั้นก็สิเป็นพันกว่าว่าเนาะซ้ำนี้เนาะ
กลัว
พันปลายนะเฮ้ย มันใหญ่เด้พี่น้องผู้
ไง2 เมตร
เอาแล้วครับ
2 เมตร
ปลายทางนี้
เอาก่อน
ยาว2 เมตรปลายกว้าง2 เมตร
อืม
กว้าง2 เมตร10 ยาว2
อืม
เมตร40
ผมจะเอียงหอยไปพวงทางหลัง
เอาไปไหมใช้ปลาดุยมันน่ะ
ยัง
อ้อยลูกชายไล่บอกเขาตะวันเขา
ทราบเป็นยัง
เขาหยอกมันก็ไล่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยมันบ่จักหยอกเลยแค่นี้
เออ
มันบ่จักหยอกเลยเฮ็ดอันนี้
ขึ้นขึ้น
โอเคนะ
ขึ้นไง ซ้ำสิกิน
เก่งมาใหม่ทั้งแกงเขียด
กินแล้วก็แซ่เมื่อพี่น้อง
โอ้
แล้วก็เสียวมือ
กินแล้วแซวเมื่อซาวจ่อยอ่ะ
อ่ะกินแล้วเด้
เดี๋ยวน้ำกันเด้อพี่น้อง
กันเด้อ
แกงหน่อไม้ทั้งแกงเขียด
อันนี้
เอา
ยาป้อนไร
กินแล้วไม่เลย
มาทางแม่พี่แม่ที่ปอดย่าที่ปอด
จูบ
จะให้ไปปอด
ยังไม่เอาอย่าสนเพิ่มมา
อ่ะอย่าไปสมาผสมก่อน
แซ่บเฮ้ย สาวจ่อยจูบให้
แซ่บแห้ง
เอาอยู่ลูกซะใจจูบหายนะเอาอยู่
เอา
เอาละเฮ้ย
น้ำที่ใส่ถุงให้ครับแม่
อุตส่าห์จูบหายนางวะ
ไม่ใช่จุกหายที่บ่กินบ่ได้แล้วเนาะ
ยังไม่แม่
มา
ที่บัง
กินกินเธออยู่
ยังไหลกันอยู่
มันบ่จักหยอกบ่เขา
อืม
มันจะหยอกเด้อ
คุณนายคุณยาเด้อ ตะวันก็จะชม
กินก่อนกินก่อนข้าวน้ำลาย
ได้มาผู้อ้วนบ่
เออ ตะวันก็
จักคือข้าวสดแดงอ่ะสัน
ไป
ไอ้ผู้อ้วนแดงก่อน
อืม
อาจจะคือสดแดงสัน
ใครอ่ะ
ผู้อ้วนเลย
เออ
เขาทำน้องไข่นุ่ยทำซับจ่อยคือซบแดงว่าซั่น
อืม
สิว่าอันเจ้าเป็นผู้ชายก็ได้ซบแดงอะไรก็หมาย ฉันเป็นผู้หญิงค่ะมันเลย
บ่จักพี่น้อง
ให้ช่างว่าเถอะ
ถึงแล้วไม่ได้กินข้าวได้
มาหิน มาหินอะไร
มาสองคน
อืม
อัน ชุบทางม่วงนะช่องใจรับแล้ว
ก็ยังว่าลืมจนลืมก็ยังว่าจนยาอยากเลย
เออ
ขอรุ่นเด้อ
แซ่บเนาะ
ได้ลูกต้นน่ะนอนอยู่หมอบอันสองผู้ใด
คือว่าไปเมือง
ไปเมืองแล้วมันบอนเป็นตาแล้วเอาลบลงมาไปปักช่อง
หมอนิ่มหรือหมออันอึ่ง
หมอนิ่ม
อืม เป็นตอดเด้อไปหน่อยนี่ตัวมาเอา
เออเฉพาะอันมื้อน่ะกะ
เป็นวัดบ่
นอนจัง
ปอดขึ้น
เขาเลยติดปอดเลย
มาเลยไหม
เจ้านั้นยังไปหาหนูให้ป้าขึ้น
เขาบอกตัวเนาะ
ใหญ่นิดพุ่นนะ
ให้มากินน้ำลังก็ได้ยังอยู่ดอกฮักเอาไว้
อีตีนี่มันเป็นง่ายเหมือนเตาซ้ำนี่นะกำลัง
อืม
มันจะหอบเนาะหอบเนาะ
แกงเขียดก็มีพี่น้องป้าเพิ่นแบ่งให้
หลายอันหลายแนวหลายแนวแซ่บ
แกงเฮ็ดให้หนูเนาะ
มามา
โอ้หายเขาบ่เนาะคือหนาบูดเนาะ
มาไปมาไป
มาลงมายังสอง
มาอันข้ามา
ขึ้นได้ขึ้น
อืม
เฮ้ยมา
กินแล้วกินมามาเชฟอันบางยอมไทยมาข้ามข้ามข้ามกระ
เออ
มึงยอมไปกวาดบ่ ค้อมก่อยแก้วไปเลยทีนี้นะ
เออสิไปตอนแรกนะ
เออ
ป้านุ่ยเพิ่นยังต่อยหมม่วงให้ลูกชายไปประกวด
อืม
ประกวดให้ครูแบบทางนี้มีแต่เอาของจริงไปประกวดเลย
มาห้องก็
ให้ไปกินน้ำล้างจงไว้อยู่พี่น้องเอ้ย
บ่เอาแล้วว่ามาคงมันหน่วยใหญ่โพดมึงเอาเลยได้เถอะหนึ่งต่อยจุ่มลงเถอะหนึ่งไปเช็คตัวหนึ่ง
ในคู่ก็ได้กินแล้วเนาะเอาแต่ของกินไป
ให้ได้ห้องกินไปก็ให้ที่หนึ่งเนาะเขาก็จะไปลาเลยเนาะคะแนน
ตูบกินไม่ได้เนาะดอกโอเค
จะเบิดจ้ะ
แซ่บพี่น้อง
กระดองเพิ่นบ่มาเนาะกระดองเฮ็ด
มันสิเอาบักซองบ่มื้อนี้กะ
นะ
ไปส่งอันนั้นข้าวปุ้นนั่นเด้
เข่งนะ
อืมเข่งข้าวปุ้น
กินด้วยอ่ะ
อีบัวเอา
เออได้อยู่
กูกินข้าววันค่ะ
ก็บอกยกยกทำทำเนาะ
เออเอาไปแล้วนี้
โทรถามนะถามนายบอลนายบอลไลน์นี่จ้ะหาบ่โดดชั่วโมง
ไป
บ่ได้
ซ้ำไปหาหัวเลย
เออได้เนาะทางนั้นมันชุ่มเนาะ
อืมสเกล
มาแล้วเนาะที่เบื่อหายไป
เขาก็หลายคนหาทางห้องมันบ้านใหญ่หลายคนหา หาอยู่คุมื้อเนาะ สิออกกันบ่
ฝนมันบ่ตกเนาะ
แล้วเธอก็ให้หัวเนาะเธอ
ตกในเดียวเนาะ
บ่หากับผู้นึง บ่ใหญ่
มักเป็นแหนง
ดินทรายในน้ำมัน
ก็ เออ ติดรอไป เผ็ดเนาะ พอดี
คือของห้องพึ่งมากินข้าวนำหน่อย
จะบอกเสียอะไร
บ่มาดอก เห็นคนนั่น
กะมาไก่บ่
ย่านคน มีแต่เฮามีมาบ้านก็มาถามหานะ เฮาไรมีจะมา เมื่อเฮิงแท้มันเฒ่า
เอาเด้อนี่
ขึ้นฮอดนะบ่เนาะ
กระดูกมันนี่ เดี๋ยวกูมีแขวแหนแหนโลด
วัดเลยอาจารย์ กระดูกกระเดี่ยว แซ่บ
ให้มาเรานี่
ไผหานั่นน่ะ
เออ อันอีนี่
เป็นน้ำกินสม
ไปกินม่วง
เขามากินบ่แกงมัน
มาล้าง ฮะ มาล้างเขายังกินสม
ได้ไหม ฮะ เอา
อยู่ไว้แท้
อิ่มแบบขึ้นยับไปหาสาวจอย ยกมาครับ เขายังวายเลย
มันหวยมอง มัน
เด้อ เขียวเนาะ บ่เบิดดอกเขานะ
น้ำก็ยังหลายเนาะ หวยมอง
แกจะไปใส่บัตร
หาเที่ยวคนนี้
ไปหาเที่ยว
ไปหาผู้นั้นนะ นั่นบ่มา
ย่าหรือว่าแม่นี่
กินไง
เดี๋ยวจะให้กระดูกเนี่ย ให้ต้นเลย เออ เออ
หันเด้อ บ่มีข้าวหันเด้อ มันจะใส่เจ็บ
สาวจอยนางมักอยู่แล้วแกงหน่อไม้
เออ กูมักก็มักได้
เป็นมักไปจ้อยเลย
ซื้ออันนั้นไหมเฮ้ย
นางเจอแนวมักเลยพี่น้อง กำลังว่าพืชว่ามันอันกันดอนอะไรตอนปลาคาแล้วเอาไปผู้เดียว
ลากไปผู้เดียวเลยเนาะจ้ะ แซ่บ
เอารถ เอารถ
ผักขาพี่น้องเนี่ยเพิ่นมัก
มาเด้อ มาเด้อ
มานี่มา มา มา
มองนี่แคบอยู่ตรงนี้
เอาไป เอามา เอาไป หางานแล้ว มา เอา เอา จอยเด้ มือขึ้นมาป่ะ
ไปวัด
เขาอยู่วัด
เขาอยู่วัด
นอกเขา
แซ่บไหมนี่
แซ่บบ่
แซ่บไปเนี่ย
ป้านุ่ยเขากำลังพี่น้องเอ้ย
เอ้า <laughs> สวัสดีพี่น้อง มาได้กินแกงหน่อไม้นำป้านุ่ยเด้อ
นางนิทากลับมา แซ่บพี่น้องแซ่บ
สบายดีบ่
ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณกับคุณหลายๆ สุขุสุคนที่ติดตาม
สบายดี
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เอ้ย เก่งเก่ง